าวพุธเจอดาวราหู ลัคนาราศีตุลจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ครับดาวพุธเลขสี่โคจรเจอเลขแปดดาวราหูครับ เรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ จึงมีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกล่าวตักเตือนนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็จะได้รอดก่อนไงครับ ตอนนี้เราจะได้รอดแล้วนะครับ และอยู่ถึงวันไหนถึงวันไหนครับ ตั้งแต่วันที่สี่เมษายนครับ ถึงวันที่เจ็ดมิถุนาครับ ร่วมสองเดือนเลยนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ และช่วงที่ดาวพุธพักอีกครับ วันที่สามเดือนพฤษภาถึงยี่สิบสองพฤษภาด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดเลยก็ว่าได้นะครับ และไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ยังมีดาวอาทิตย์ครับ โคจรเข้าสู่ราศีเมษวันที่สิบสี่เมษาครับ ถึงวันที่สิบห้าพฤษภาอีกครับ มาเสริมอีกหนึ่งดวงแล้วนะครับ แล้วก็ดาวเกตครับ อยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาครับ อยู่ถึงวันที่สิบแปดเมษาอันนี้จะไปก่อนนะครับ แล้วมฤตยูลอยอีกเห็นไหมครับ มีดาวลอยอยู่ ถึงห้าดวงเล็งลัคนาเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำคลิปบอกเลยล่ะครับ จะได้รู้เข้าใจและจะได้ป้องกันกันได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ พุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยเขาเรียกว่าความลับจะถูกเปิดเผยครับ top secret จะไม่ secret แล้วครับ จะถูกจับได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความลับอะไรไว้ระมัดระวังจะถูกเปิดเผย ถ้าเป็นคนที่ปกติไม่มีความลับไม่มีนอกไม่มีใน เป็นคนสดใสตรงไปตรงมาอยู่แล้ว อันนี้ผ่านได้เลยครับ สบายใจได้นะครับ แต่ถ้ายิ่งคนที่มีอะไรครับ นี่แหละครับ รักสามเศร้านะครับ เราสามคน เพราะดาวราหูเนี่ยก็ไปแฝงอยู่ในบ้านดาวอังคาร เขาเรียกอังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอคนมีเจ้าของ หรือคนมีเจ้าของมาจีบอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไปพบว่าคนของเราไปนอกใจมีคนอื่นครับ จังหวะช่วงเวลานี้ครับ เมษาพฤษภาเนี่ย มีมุมชัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ เรื่องความรักต้องประคับประคอง เพราะว่าไปพุธกับราหูอยู่ในภพปัตตนิครับ แปลว่าความรักครับ เรื่องความรักให้ระมัดระวังนะครับ ให้ประคับประคองกันไปนะครับ หรือหุ้นส่วนด้วยนะครับ ช่วงนี้จะทำอะไรร่วมกันไม่ดีเลยนะครับ จะทะเลาะจะแตก จะฟ้องร้องกันได้ครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ และราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะครับ แปลว่าลูกหรือบริวารครับ อมไข้เลยครับ อมประหลอดวัดไข้เลยนะครับ ก็คือมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ดูแลลูกให้ดีๆนะครับ เมษาพฤษภา นะ เขาไปทำอะไร เราต้องคอยดู ดูแลเรื่องอาหารการกิน ดูแลเรื่องการพักผ่อน เห็นไหมนี่คือทางแก้ คุยกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่มีปากเสียงทะเลาะกันนี่ก็ไม่ได้ ต้องใช้สติ อย่าใช้อารมณ์คุยกับลูกนะครับ ถ้าเราไม่ไหว เพราะเป็นดวงเรา เราให้อีกคนนึง ให้แฟนเรา ให้บุคคลที่สาม ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง เอามาช่วยคุยอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงจะดีนะ เห็นไหมก็ต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวถ้ามีบริวารก็ต้องคอยติดตามคอยดูแลคอยใส่ใจหรืออัดฉีดยอดให้เลยเพราะว่าถ้าใครทำได้จะมีเขาเรียกยอดมีรางวัลให้มีเงินให้เห็นไหมเขาจะขยันนะเราก็จะผ่านจากจุดที่ยากๆตรงนี้ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้ อ่าแล้วก็ไปไหนมาไหนครับถ้าเจอสุนัขแมวหรือเรามีสัตว์เลี้ยงพวกนี้เรามัดระวังให้ดีครับผิดกลิ่นผิดสีผิดจังหวะผิดอารมณ์ผิดฮอร์โมนครับก็จะมาแว้งกัดเราได้ครับระวังสัตว์มีเขี้ยวกัดนั่นเองนะครับเพราะมันเล็งลัคนาเราเลยเพราะนั้นถ้าเราเห็นแล้วนะสุนัขหมาแมวอะไรเนี่ยที่เราไม่รู้จักด้วยนะโอ้โหรีบเดินห่างๆเลยนะครับ อ่านะหรือหาอะไรติดไม้ติดตัวไว้ถ้ามีอะไรจะได้ป้องกันตัวได้นะครับนี่เตือนไว้แล้วนะครับอืม ถ้าเลี้ยงอยู่ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับพาไปฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรแบบนี้นะครับอ่าอันนี้แล้วมันรวมไปถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับแล้วก็ตะขาบแมงป่องมันน่าจะไปที่ที่มัน ชื้นแฉะเปลี่ยวๆมืดๆอันตรายนะครับสุ่มเสี่ยงไม่เอาเลยนะครับเห็นไหมถ้าทำตามนี้ได้ก็รอดแน่นอนครับ และที่สำคัญครับดาวเกตยังลอยอยู่ครับแล้วมฤตยูด้วยครับราหูอีกครับอืม อันนี้เรียกว่ามนต์ดำคุณไสยครับแต่ดีหน่อยครับว่าดาวเกตจะย้ายวันที่สิบแปดนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะมฤตยูยังอยู่ ราหูก็ยังอยู่นะครับเพราะนั้นระวังเรื่องคุณไสยไว้ด้วยเพราะนั้นอย่าไปทำอะไรซีซัวอย่าไปกินน้ำกินท่ากินของอะไรที่ไม่มีเจ้าของอ่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมพกของขลังติดตัวไม่ว่าจะเป็นพระราหูทรงครุฑนรสิงห์ปราบมารหลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรต่างๆที่เราศักดิ์สิทธิ์นะครับของขลังต้องมีหน่อยนะครับในช่วงเวลานี้นะ อยากจะฝากไว้เลยนะครับ แล้วก็เน้นทำความดีทำบุญทำกุศลนี่ก็ถ้าทำความดียังไงก็มาเข้าเราไม่ได้หรอกครับนะ ต่อมาครับก็จะมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือการสื่อสารไงมันขัดข้องอ่ะ ก็พุธมันเป็นดาวแห่งการสื่อสารนะครับพอไปเจอราหูก็คู่ศัตรูแล้วยิ่งถ้าเป็นช่วง สามพฤษภาถึงยี่สิบสองพฤษภาอีกเดินถอยหลังอีกเห็นไหม หายแฮงหรือบางทีความลับรั่วไหลข้อมูลรั่วไหลจากมือถือไงก็โดนเปิดเผยเหมือนกันได้หมดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายราวอันนี้เราต้องระมัดระวังต้อง backup ข้อมูลสำรองข้อมูลเปิดไฟล์ My Phone ไว้ อะไรแบบนี้นะครับหรือตั้ง Security Password ไว้จะได้ไม่มีใครมาเข้าถึงข้อมูลเราได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยครับเราก็จะเขาเรียกว่า ไม่ไม่รั่วไหลครับจะดีครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับอันนี้ต้องฝากไว้เลยครับอาจจะไปจ่ายเงินโดยโดนหลอกผ่านแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้ครับเห็นไหมราหูเอ่ยพุธเอ่ยเนี่ยเล็งลัคนาเราเลยและแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นพูดโน้มน้าวเราเชื่อเพราะนั้นถ้าฟังช่องอาจารย์เกตเทวัตตอนนี้แล้วคลิปนี้แล้วนะครับถ้ามีใครโทรมาอะไรแปลกๆไม่ต้องเชื่อครับ ตัดสายทิ้งวางสายเลยบอกแจ้งตำรวจได้เลยนะครับไม่ใช่อย่างแน่นอนครับเบอร์แปลกๆไม่ต้องรับเลยครับอันนี้แหละเราจะป้องกันได้และเรามีสติครับไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับไต่ตองนะครับนะให้โอนเงินให้ทำนู่นทำนี่ครับไม่ทำครับเราก็จะผ่านได้สองเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์เกตเทวาก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยเฮงๆสมหวังรวยๆเลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา